สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาทที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้ครับ มีนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ครับ คู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังทัศนวิจารณ์นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยครับ ใครที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มแบบ วี ไอ พี ครับ สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท ดี เจ เก้าสิบเก้า นะครับ เกมคู่นี้น่าสนใจครับ สเปอร์กับอาร์เซนอลก่อนเริ่มเกมเนี่ยอาร์เซนอลไปดูดีกว่าสเปอร์เล็กน้อยนะครับ สภาพทีมครับทางฝั่งของสเปอร์ครับคอนเต้เนี่ย ก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติม หรือว่าติดโทษแบนนะครับ แต่ก็ถือว่ามีข่าวดีด้วยซ้ำที่ได้ดูเดยันครูเซฟสกี้กลับมาแล้วนะครับ ก็จะได้เล่นกับพวกซองเฮงมิน แล้วก็แฮร์รี่เคนขณะที่ทางแบรนด์คิวเนี่ยก็น่าจะถอยไปเป็นตัวสำรองเกมรับจะเป็นคริสเตียนโรเมโร เอริกไดเออร์ เคมองลองเล่นะครับ กลางก็นำโดยเปียร์มิลฮอยเบิร์กที่จะเล่นกับโรดิโกแบนเทนคูนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพทีมที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยสำหรับไก่เดือยทองนะครับ ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลก็เจ็บเหมือนเดิมครับ ตัวเดิมก็คือทางกาเบรียลเคซุสลงสนามไม่ได้ แล้วก็ริสนิลสันแต่ว่าอาร์เซนอลช่วงหลังก็ใช้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียแล้วก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ จะเล่นคู่กับกาเบรียลมาติเนลลี่บูคาโยซาก้าขณะที่เกมรับจะเป็นกาเบรียลมาเกาเยส วิลเลียมซาลิบา โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก กลางก็คู่เดิมครับ เป็นโทมัสปาเตกับกรานิตชาก้านะครับ คู่นี้นะอาร์เซนอลหลายคนอาจจะมองว่าดูดีกว่า เพราะว่าฟอร์มกำลังมาด้วยขณะที่สเปอร์เกมรับไม่ค่อยนิ่ง แต่ความน่าสนใจคือลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ยยิ่งเป็นสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยเล่นบ้านใครคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ปีก่อนนี่สเปอร์ก็ชนะอาร์เซนอลถึง สามศูนย์ คือถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะฟอร์มฟื้นกลับมาแล้ว แล้วก็ไม่เหมือนกับซีซั่นก่อน ปีนี้อาร์เซนอลดีมากๆ แต่ผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยดันไปดูดีกว่าสเปอร์ ซึ่งที่ผ่านมามันเป็นสถิติแบบนี้มันแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ บ้านใครบ้านมันมาหลายปีมากๆ เพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่ามีโอกาสครับที่จะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ครับที่สามารถยันอาร์เซนอลอยู่ ผมว่าสเปอร์ไม่แพ้และที่สำคัญแฮร์รี่เคนเนี่ยมันชอบยิงอาร์เซนอลด้วยนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยผมว่าสเปอร์อาจลุ้นชนะได้นะครับ คือการที่อาร์เซนอลไม่มีกาเบรียลเคซุสเนี่ยผมว่าสำคัญครับเอ็ดดี้เอ็นคิเทียอาจจะดูบางไปเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมวัดใจไปที่ฝั่งของแฮร์รี่เคนดีกว่าครับ น่าจะทำประตูอาร์เซนอลได้อย่างน้อย หนึ่ง เม็ดน่าจะมีครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าสเปอร์ไม่แพ้อาร์เซนอลนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ แอท ดี เจ เก้าสิบเก้า วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ